สวัสดีครับผมแมงทาภู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ เอาให้ใครฮะ อืมนะสุดยอดเลยนะฮะ ฟังเลย อืมนะครับ อ่า ว้าว
ลายลีลาวดีชุดหนึ่งนะคะ
โต๊ะหินอ่อน
สตรอเบอรี่กับลีลาวดี สีส้มมีลีลาวดีวดีค่ะ
กิ้วหนักมากได้
อืมฮะ
ได้เฮ้ยถ้าตูมตามยกเนี่ยตูมตามจะได้กล้ามนะ
อืม
ฮะ
อ่า มีสีส้มนะฮะ ลาย
ดี
เรวดีนะฮะเนาะ
พ่อพ่อ
สวยมากนะคะ
แล้วก็
สี สดนะคะ
อืม
พ่อจิมมี่ พ่อจะรู้ราคาไหมเนี่ยโต๊ะ ไม่รู้พ่อเอานิกกี้ไปหลังบ้านเลยพ่อไป
อืมโอ้หน้าบ้านมีของลุงจิมมี่ด้วยนะคะ
อ่า
อีกชุดหนึ่ง
อ๋อนะครับ
ไม่รู้เลยว่า
โอ้แม่มาต่อยบอก
มันเป็นของส่วนรวม
ไม่ไม่ไม่ใช่
นะฮะ
เขาบอกว่าอยู่หน้าบ้านลุงจิมมี่ก็หมายถึงว่านั่งได้ทุกคน
ให้นั่งได้
ก็คือ เอฟ ซี โอ้โห สวยงามจังเลยนะคะ
อ่า
ลายน่ารักน่ารักนะคะ
แต่แต่อย่านั่งเกินหกทุ่มนะครับ
ลุงจิมเนาะ ลายลีลาวดีสีส้มว้ายสีขาว
ถ้าหกทุ่มนี้ผมปล่อยมามุ่ยเลยนะครับ
พื้นส้ม เป็นม้าปูนนะคะม้าปูน
ฮะ เอามาไม่มาปล่อยเลยเหรอพ่อจิมมี่
อืม
ไม่หลับแน่นอนเลยนะครับ
ลุงจิมบอกว่า
เพราะว่า
โอ้สีส้มนะฮะ
ห้ามนั่งไลฟ์ก่อนหกเกินหกทุ่ม
รู้ไหมใครที่มาเป็น ยูทูบ ได้เนี่ยก็เพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยพ่อแม่เอาเขียดน้อยตีปากนะครับ ว้าวบ่เศร้าจ้าเพื่อ เออ เออของใครไม่ปิดเสียงอ่ะ
ปิดหมดเลยนั่นน่ะ
ไหน
อันนี้ของป้าคำใสนะฮะเอฟซี
เอาปิดทำไมอ่ะ โอ
อื้ ม
ไปกลัว
กลัว
ยอดเลยนะ
อะไรกับหมา โอ้ยายหมอนกลัวหมา
เลยค่ะ สะพายมากสะพายมากค่ะ สีส้มสีส้มลายสวยมาก
อ่า
โอ้
ลายสวยนะครับ
เป็นโต๊ะน้อยเป็นโต๊ะน้อย
อุ้ยผมได้ตู้เย็นไหมผมได้ตู้เย็นด้วย
อ๋อในตู้เย็น
อ่าลุงจิมมี่ได้ตู้เย็น้ด้วย
นี่โอ
เอฟ ซี ไม่ใช่ค่ะ
กล่องตู้เย็น
เป็นกล่องกล่องตู้เย็น
เอาไป
โอ
สองค้นไหวนะฮะ
หนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ย อึ๊บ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 
นี่
อื
อันนี้อันนี้อันนี้โรงพยาบาลไหนเนี่ย
ม ว้าว สวยเลยสวยเลยแก้วแก้วแก้ว
อันนี้ของพ่อจิมมี่
อืมอ๋อไม่ได้ส่วนรวมนะอันนี้ส่วนตัวค่ะ
ก็เหมือนกัน
พ่อจิมมี่นี่ว่า
อืมเป็นของส่วนตัวค่ะ
อะไรนะ
นี่
อันนี้คือให้เลย
ของใครนะ
ไม่ใช่ของผม
นะคะ
เขาเขาก็ชี้มาทางนี้ล่ะ
เออ
คือเขาเอามาวางไว้นี่เขาให้นั่งได้หมดเลย
นั่งไปหมด
เออตูมตามมานั่งได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้
อืม
แต่เกินหกทุ่มนี่เอาหมามุ้ยใส่เลย
เอามามุ้ยนะ
โอ้
โอ้
ไหนดูก่อนว่าสวยไหมไปไปเดินไปดูไปเดินไปดู
ไหนดูก่อนนะฮะ ไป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 
บ้านผมต้องให้ยายฮันนี่แล้วมาเช็ดเพราะว่ายายฮันนี่จะได้นั่งไปไหนล่ะ
เออ
บ้านมีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหม
เตรียมผ้าเด้อเจ้ายาย
เอ
สวยงามมากครับการปฏิบัติการ เป็นนางแจ๋ว
แก้วแก้วแก้ว
สวยนะครับ
อ่าไปอีกชุดหนึ่งไปอีกชุดหนึ่ง
อ่า
สวยนะครับป้าคำใสก็เซ็ตแล้วนะ
ได้ไปแล้วครับหนึ่งชุดนะครับ
อีกชุดหนึ่งนะฮะ
แม่คำใสนะครับ แง
อะไร
ง
ทำไมไม่ปลุกผมเมื่อคืน
ทำไม
ของลุงจิมมี่นะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ
อันนี้นั่ง
ว้าว
อีกชุดหนึ่งมาลงหน้าบ้านของ
ชุดมาลงมาหนึ่งนะฮะ
ลุงจิมมี่นะครับผม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ส่วนรวมส่วนรวม
ของลุงจิมมี่นะฮะ เอฟ ซี นะครับ
ผมผมตะวันตกดินเข้าบ้านแล้วครับ
อ่า
โอ้ถ้าหกทุ่มนี่หมามุ้ยนะครับ ไม่เอาแล้ว สีสวยเลยนะนี่
ไม่ไม่ไม่มีโต๊ะโต๊ะลายบักฮอตเลยมั้งไว้เล่นบักฮอตนะ
อ่า
อ๋อ
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะผ่านทาง
เราจะเล่นบักฮอตแต่วิ่งไม่ทันถ่ายคลิปนะครับแม่ตอมบอก
ไปแล้วนิกกี้ไปแล้ว
นิกกี้จอง
ได้ห้ามได้
เดี๋ยวนิกกี้จองนะฮะ
โอ้ นี่ขาไม่เหมือนกันเนาะขานี่เหมือนขาไม้เนาะสวยเนาะ สวยสวยสวย
นี่นะครับ
ตัวนี้พลาสติกเลย
โอ้ลายสตรอเบอรี่นะครับผม
อันนี้ลายสตรอเบอรี่นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ อ่า
โอ้แจ๋วเลย
ว้าวแจ๋วเลยนะฮะ เอฟ ซี สวย
อนุญาตให้นั่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับที่ชั่วโมงที่ยี่สิบห้าห้ามนั่งนะครับ
โอ้
มาเราเชื่อไหม
นะฮะ
ที่ทำเลยเป็นมาเรียงกันสาม
นะฮะ
ต้องจับหงายอย่างนี้ก่อนนะครับแบบมันจะได้
อืม หงายเดี๋ยวมันแตกนะฮะ มันจับได้ถนัดอ่าถนัดใช่ไหม
อืม
อ๋อนะฮะ
จะได้ถือได้ถนัด
ค่อยๆค่อยๆนะฮะสี่ อืม
ต้องให้คนที่มีฝีมือแล้วก็ให้
ใช่
คนที่เป็นมีความชำนาญ
ใช่
ยก
ใช่นะครับ
นะฮะเดี๋ยวเสียหาย
ตูมตามยกได้ไหม
โอ้ต้องใช้
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้น
สองคนครับ
ต้องใช้สองคนนะฮะยกนะครับผม
ถามว่ายกได้ไหมก็ได้
ได้นะฮะ
ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมแบกสัมภาระอยู่ข้างหลัง
อืม อ๋อแบกเป้อยู่นะฮะ
ครับแบกหลายอย่างเลย
แบก แบกแบกอะไรบ้าง
เออ
<chuckles>
มาแล้วค่ะ
อะไรนะ
โอ้อันนี้เป็นโอ้เป็นดีคนละดีไซน์นะคะ
อ๋อแบกเก้าอี้นะครับ อา
คนละดีไซน์ว้าว
อืม อืม
อันนี้อุ้ยเดี๋ยวดูนะ paint เล็บลายนี้เลยนะคะ
อืม เนี่ยครับ
ลายสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับพี่หนู
อ๋
ได้ paint
นา
อ
ได้
โอ
สวยนะครับ
้
paint เล็บลายนี้เลยนะคะสตรอเบอรี่นะคะ
อือฮึ
หวานแหววเลย
หวานแหววเลย
เออถ้าไปนั่งตรงโต๊ะพี่ ตรงโต๊ะพี่เขียวก็ paint แตงโม
อืม
อืม
ถ้ามานั่งโต๊ะมาต่อยก็ paint
ก็ค่อย ๆ เลื่อนออกนะครับ
ลีลาวดี
เอฟ ซี อา
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับ พี่เขาใส่ขุนแผนอุ้มนางนะเอฟ
แต่ละลายเนาะไม่เหมือนกันนะครับ
ซี
จิมมี่สตอรี่อ่ะ
สังเกตไหมพี่เขาแขวนขุนแผนอุ้มนาง
เป็นโต๊ะกลมเนาะ
ฮะ
ใส่ขุนแผนอุ้มนาง
สวัสดีค่ะเพชรสมรทีวีค่ะ
ไหน
นู่นพี่เขาน่ะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่องเพชรสมรทีวีนะคะอย่าลืมด้วย
อื ม
โอ
ค่ะขอ
้
อ๋อ มหาเสน่ห์นะเนี่ย อืม
สวัสดีด้วยจ้าพี่
นะครับ อา สังเกต สังเกต ตูมตามๆ
แต่ขึ้นหัวใจ
อา
ของพี่อะไรภูมีไหม
มาเลยนะคะขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณยุพาวอท่านนะคะ
ไม่มี อืม โอ้ อันนี้นะ
นะคะขอบคุณค่ะทุกกำลังใจนะคะขอบพระคุณคุณอุทิศจุนศรีนะคะ
อืม เนี่ยนะครับ
ค่ะหัวใจพลังบวกเช่นเดียวกัน
<laughs> นายภูนี่ที่นายภูนี่จับปั๊บเลย
ขอบคุณค่ะท่านกำลังรับชม
<chuckles> อ๋อ เสร็จแล้วนะครับเหลืออ่าแผ่นฝานะครับ
ตอนรำเสร็จไปแล้วมีสีสันมานะคะเป็นม้าปูนนะคะ
สวยนะครับอืม
ไม่ใช่ม้าหินอ่อนนะคะเป็นม้าปูน
โอ้ขาสูงน่าดูนะเนี่ย
ฮะ
สูง
ขาสูงพอดีนะ
อืม
อา
แล้วงามสวย
แจ๋วๆ สวย ๆ นะครับ
สวยมากมาก
อืม
อาสวย
นั่งได้สี่คน
อืม
โอ้ดูคุณวาด
อือฮึ
ใส่นะคะใส่เล็บตัวเอง
อะฮะ
นี่ตะขาบสีแดงนะคะ ไม่มีเม็ดสีแดง
พี่น้อง ยูทูบ ของเราก็เหมือนเดิมนะพี่น้อง
ตื่นเต้น
ครับผม
อืม นะครับ
ขอบคุณคุณเพชรสมรนะคะขอบคุณค่ะมีใครมาดูบ้าง
อืม
บอ
มีน้องแมงทับพลู
ขึ้นขึ้นไปส้มวิว
ใช่ครับผม
มีน้องตุมตาม
อืมนะครับ
ขึ้นไปส้มวิวจังหน่อยอย่างกลับมา
คุณยายสมรแม่ดา
ก็โอเคครับ ประมาณนี้ก็ยินดีกับ
ป้าคำใสนะคะป้าท้ายบ้าน
พี่ ๆเขาทุกคน พี่ ๆ ยูทูบเบอร์ที่ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับผม
โอ้